เรื่องของปัญหายาเสพติดก็ยังมีในพื้นที่นะฮะดังนั้นต้องเดินหน้าแก้ไขปัญหาท่านที่รับผิดชอบนะครับนายสุทินคลังแสงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพันตำรวจเอก ทวีสอดส่องครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับเดินทางไปเข้าตรวจเยี่ยมสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติดมณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับไปฟังการนำเสนอแนวทางการบำบัดผู้ติดยาเสพติดในสถานที่ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพติดยาเสพติดนะครับที่จังหวัดพะเยาหลักสูตร หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เยี่ยมชมอาคารเรือนนอนพบปะให้กำลังใจผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูสถานที่ฟื้นฟูสมรรถนะที่เกิดขึ้นในจังหวัดพะเยานะครับรวมทั้งมอบอุปกรณ์กีฬาและเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้เข้ารับการบำบัดด้วยจากนั้นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับได้เข้าเยี่ยมโรงพยาบาลค่ายขุนเจืองธรรมิกราชและตรวจเยี่ยมการดูแลสวัสดิการของกองกำลังพลชั้นผู้น้อยนะบ้านพักกำลังพลมทบสามสิบสี่ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ไปประชุมหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมในพื้นที่ที่อาคารบูรณาการกระทรวงยุติธรรมอำเภอเมืองพะเยาครับ
ค่ะ